เอาละครับก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า AVEO นะครับคันนี้จะมาเกริ่นก่อนนะครับตอนนี้ก็มาตั้งศูนย์นะครับเดี๋ยวจะดูเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับก็สำหรับคันนี้โอ้โห ตั้งนานไม่ประกาศ สำหรับคันนี้นะครับผมจะจัดโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับเป็นตัว LSX นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น CNG นะครับจากโรงงานนะครับแต่ว่ายกเลิกแล้วเรียบร้อยนะครับออกไปแล้วนะฮะแล้วก็สามารถใช้น้ำมัน E85 ได้นะครับ คันนี้นะฮะผมจะจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่เครดิตดีนะครับย้ำนะครับเครดิตดีก่อนนะครับเครดิตดีเนี่ยวางแค่ 14,000 บาทนะครับออกรถได้เลยครับง่ายๆนะฮะ เครดิตดีนะครับย้ำนะครับแล้วก็มีคนค้ำด้วยนะครับแต่ว่าใครที่ติดแบล็คลิสต์นะครับวางแค่ 23,000 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ 23,000 บาทนะครับรถเป็นปี 2011 นะครับตัวนี้เป็นตัวพวงมาลัยถุงลมนะฮะ นะครับ คนเครดิตไม่ดีนะครับย้ำนะครับติดแบล็คลิสต์นะครับออกรถแค่ 23,000 บาทนะฮะ 23,000 บาทเนี่ยผ่อนเบาๆนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับ3 ปีเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะแต่ว่า ต้องมีคนค้ำนะครับสำหรับคนที่ติดแบล็คลิสต์นะฮะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่ากันมารายละเอียดค่อยว่าอีกทีนะครับแล้วก็สนใจก็โทรมาที่ 085 441 8189 นะครับเบอร์นี้มีไลน์นะครับถ้าสนใจก็มาดูมาลองขับนะฮะต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าราคานี้เนี่ยคนหาเยอะคนหาค่อนข้างเยอะนะครับพูดผิดพูดถูกเลยเพิ่งตื่น นะฮะก็ 23,000 บาทนะครับออกง่ายๆนะครับสำหรับคนติดแบล็คลิสต์นะครับแต่ว่าคนที่เครดิตดีนะครับก็ออกแค่ 14,000 บาทนะครับผมโอเคนะครับ ครับบ๊ายบาย